สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนู แกงเผ็ด ผักต้มรวมมิตรใส่หมูครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกก็เอาพริกแกงครับ เป็นพริกแกงสำเร็จรูปครับพี่น้องครับ ไปผัดกับน้ำมันผัดจนหอมได้ที่ก็ใส่หมูลงไปครับ ใส่หมูลงไปครับ ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากันจนหมูสุกได้ที่ครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับพี่น้องครับ ใส่ผักลงไปครับ ผักต้มมีมะเขือมีกระเจี๊ยบครับ มีหัวปีครับ ใส่ลงไปครับพี่น้องครับ ปรุงรสครับ น้ำปลาผงชูรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ ครับ สำเร็จมาแล้วครับ รวมมิตรมาแล้วครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้องครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรากับ ต้นหอมครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แกงเผ็ด ใส่หมู ใส่ผักรวมมิตรครับพี่น้องครับ เป็นผักต้มครับ ผักเราต้มมาแล้วครับ มีกระเจี๊ยบมีหัวปี มะเขือเปราะครับ นี่ครับสีสันน่าทานครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตักพร้อมเสิร์ฟครับ สีสันน่าทานครับพี่น้องครับ แกงเผ็ดหรือแกงป่าครับ ใส่ผักต้มรวมมิตร ใส่หมูครับพี่น้องครับ ใส่ใบกะเพรากับต้นหอมครับ สีสันน่าทานครับพี่น้องครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ นี่ครับพี่น้องครับ แกงเผ็ดหรือแกงป่า ใส่ผักต้มรวมมิตรใส่หมูครับนี่